สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 10 เมษายน กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ แผ่นดินไหวขนาด 7.2 ที่ฮัวเหลียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นอกจากจะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหลายหลังแล้ว ศูนย์ข้อมูลแผนที่แห่งชาติยังพบว่าพื้นผิวใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว เกิดการเคลื่อนตัวในแนวดิ่ง 45.1 เซนติเมตร และแนวราบ 8.1 เซนติเมตร
太恐怖了！
หลังแผ่นดินไหวที่ฮวาเหลียนเมื่อวันที่ 3 เมษายนยังคงเกิด aftershock อย่างต่อเนื่อง ดินและหินในพื้นที่ภูเขาทางตะวันออกของไต้หวันคลายตัวและกลิ้งลงมาเป็นระยะ ภายใน 45 ชั่วโมงก่อนและหลังแผ่นดินไหว ศูนย์ข้อมูลแผนที่แห่งชาติใช้ข้อมูลการวัดด้วยดาวเทียมวิเคราะห์สถานีภาคพื้นดิน พบว่าแผ่นดินไหวทำให้เกาะไต้หวันมีการเคลื่อนตัว ทางเหนือเคลื่อนตัว 1-4 เซนติเมตร ทางตะวันตก 1-6 เซนติเมตร และทางใต้ 1-2 เซนติเมตร
这一次来讲没有重叠这种现象啊，所以基本上来讲影响不大。但是真正的最大的变动，我们认为是在海底，所以我们其实看不到。
ศูนย์ข้อมูลแผนที่แห่งชาติระบุว่าการเคลื่อนตัวในแนวราบสูงสุดที่สถานีจุดชมวิวชายฝั่งตะวันออกอยู่ที่ 22.2 เซนติเมตร มีความสูงเพิ่มขึ้น 35.6 เซนติเมตร สถานีเมืองใหม่ฮวาเหลียนเกิดการเคลื่อนตัวในแนวราบ 8.6 เซนติเมตร มีความสูงเพิ่มขึ้น 26 เซนติเมตร สถานีฮวาเหลียนเฟิงปิงมีการเคลื่อนตัวในแนวราบ 4 เซนติเมตร มีความสูงเพิ่มขึ้น 2.2 เซนติเมตร สถานีฮวาเหลียนยังประสบกับการเคลื่อนตัวในแนวราบมากกว่า 8 เซนติเมตร มีความสูงเพิ่มขึ้น 45.1 เซนติเมตรพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการเคลื่อนตัวนี้ได้แก่หนานอ้าว เฟิงปิน เกาเฟิง และผูหลี่ อย่างไรก็ตาม วิศวกรโยธาและผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างชี้ให้เห็นว่า การเคลื่อนตัวของพื้นผิวนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของโครงสร้างอาคาร แต่จะส่งผลต่อการวัดพื้นที่ทางวิศวกรรมโยธาเท่านั้น
คุณผู้ชมคะแผ่นดินไหวรุนแรงในฮวาเหลียน สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่ออุทยานแห่งชาติทาโรโกะ ซึ่งขณะนี้ปิดให้เข้าชมแล้ว ขณะเกิดแผ่นดินไหวมีนักปีนเขาหลายคนอยู่ที่อี้ซานซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในไต้หวัน บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ เนื่องจากช่วงนี้ยังมี after shock ต่อเนื่อง กรมอุทยานแห่งชาติเตือนประชาชนหลีกเลี่ยงไปพื้นที่ภูเขาในช่วงนี้
เมื่อปีนขึ้นไปจนถึงยอดเขาสูงสุดของไต้หวันก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงทำให้นักปีนเขากรีดร้องด้วยความตกใจ นักปีนเขาบางส่วนที่ปีนขึ้นไปถึงยอดเขาด้านหน้าก็รู้สึกถึงแผ่นดินไหวจนหน้าผาถล่มทำให้เกิดฝุ่นและหินฟุ้งกระจาย
我要录影啊！
จนต้องรีบถอยออกมาเพื่อความปลอดภัย
地震，石头滚下来。
หลังจากปีนขึ้นไปถึงยอดเขาได้ไม่นาน นักปีนเขาก็ลงมาที่ระดับความสูง 3,900 เมตร และเจอกับแผ่นดินเขย่ารุนแรงอีก
很大哦。
地震了，地震了，那边山崩，也没有到山崩啊，滚了一堆石头下来，很震。
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เฉวยซานบันทึกภาพของสระน้ำขนาดใหญ่ที่เดิมสงบนิ่ง เริ่มสั่นอย่างรุนแรงและทำให้มีน้ำล้น หลายคนถามว่ายังปีนเขายี่ซานหลังแผ่นดินไหวได้หรือไม่ กรมอุทยานแห่งชาติระบุว่าอุทยานแห่งชาติยี่ซานและเฉวยป้ายังคงเปิดอยู่ในปัจจุบัน แต่ก็ยังแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการขึ้นไปบนภูเขาในระยะนี้
山会永远在那个地方，我们还是希望等状况比较安全的时候再上山。那你如果一定要上去的话，我们还是呼吁要注意自身安全。
อุทยานแห่งชาติทาโรโกะซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักยังคงปิดอุทยาน อย่างไรก็ตามภูเขาเหอฮวน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยาน กำลังจะเข้าสู่ฤดูดอกอาซาเลียแล้วจะเปิดให้เข้าชมได้หรือไม่ กรมอุทยานแห่งชาติระบุว่าขณะนี้กำลังส่งเจ้าหน้าที่จากสำนักงานดำเนินการตรวจสอบ และจะทยอยเปิดพื้นที่ทีละส่วนตามมา
หลังแผ่นดินไหวที่ฮัวเลียน โรงแรมชาโตเดอชิน ได้รับความเสียหาย ถูกระบุว่าเป็นอาคารอันตราย โรงแรมจึงตัดสินใจปรับปรุงอาคาร เลิกจ้างพนักงานทั้งหมด 86 คน นอกจากนี้โรงแรมทาโรโกะวิลเลจโฮเทลก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จำเป็นต้องซ่อมแซมระยะยาว จึงมีการเลิกจ้างพนักงาน 40 คน โรงแรมหลายแห่งได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวและถูกระบุว่าเป็นอาคารที่อันตราย โรงแรมชาโตเดอชิน ฮัวเหลียน ซึ่งเปิดมานานกว่า 40 ปี ประกาศว่าจะปิดปรับปรุง และจะเลิกจ้างพนักงานทั้งหมด 86 คน พนักงานบางส่วนประสบภัยพิบัติได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ซ้ำยังต้องถูกเลิกจ้างอีกนอกจากนี้ระหว่างเกิดแผ่นดินไหว โรงแรมทาโรโกะวิลเลจโฮเทลมีคนติดอยู่ 85 คน ต่อมาได้รับการช่วยเหลือออกมาทั้งหมด อย่างไรก็ตามเนื่องจากถนนโดยรอบถูกตัดขาด ทำให้ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ จึงตัดสินใจเลิกจ้างพนักงาน 40 คน คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบปากคำคนร้ายรายหนึ่งที่สถานีรถไฟปั่นเฉียว แต่คนร้ายรายนี้กลับชักมีดออกมาแทงเข้าที่หน้าอกของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โชคดีที่มีตำรวจ2นายผ่านมาเห็นเหตุการณ์ จึงควบคุมคนร้ายรายนี้ไว้ได้ เมื่อวานนี้เวลาประมาณ 19 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจแซ่อูจากสถานีตำรวจปั่นเฉียวนิวไทเปเดินผ่านสถานีรถไฟปั่นเฉียวเห็นชายคนหนึ่งมีท่าทางน่าสงสัยจึงเรียกเข้ามาสอบปากคำโดยคาดไม่ถึงว่าชายคนดังกล่าวจะชักมีดออกมาจากกระเป๋าเสื้อแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจจนได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกและนิ้วมือทั้งซ้ายและขวาที่หน้าอกขวาบาดแผลยาวกว่า 20 เซนติเมตรโชคดีมีตำรวจ2นายที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์รีบช่วยระงับเหตุทันทีหลังจากการสอบสวนพบว่าชายคนนี้มีหมายจับอยู่ก่อนแล้วถูกส่งตัวไปดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าและต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน จังหวัดลพบุรีได้รับสมญานามว่าเมืองลิง มีลิงนับพันตัว เป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามช่วงโควิด -19 แพร่ระบาด ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวน้อยลง ลิงเหล่านี้หิวโหยไม่มีอะไรจะกิน และเริ่มแย่งอาหารชาวบ้าน ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่ ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติเปิดปฏิบัติการล่าจับลิงเพื่อแก้ปัญหาแล้ว
จังหวัดลพบุรีได้รับสมญานามว่าเมืองลิง มีลิงท้องถิ่นมากถึง 2,500 ตัว ก่อนเกิดโควิดนักท่องเที่ยวจำนวนมากจะนำกล้วยและอาหารอื่นๆมาเลี้ยง ทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวท้องถิ่น แต่ด้วยผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ในช่วงโควิด -19 นักท่องเที่ยวจึงหายไป ลิงเหล่านี้หาอะไรกินไม่ได้ หิวโหยและดุร้ายมากขึ้น จึงต้องขโมยอาหารจากคนในพื้นที่ เพื่อป้องกันไม่ให้ลิงเข้ามาบุกรุกประตูหน้าต่างของบ้านและร้านค้าในท้องถิ่นทั้งหมดจึงถูกปิด ชาวบ้านคร่ำครวญว่าพวกเขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรง หลังจากลิงบุกทำร้ายผู้คนอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านไม่พอใจ กรมอุทยานแห่งชาติได้ประกาศเมื่อวันที่ 3 เมษายนว่าได้เริ่มแก้ปัญหาดังกล่าว โดยล่อลิงเข้ากรงด้วยกล้วยและจับลิงที่เร่ร่อน จนถึงขณะนี้จับลิงได้ 37 ตัวแล้ว กรมอุทยานกล่าวว่าหลังจากจับได้แล้วจะทำหมันแล้วส่งไปยังสถานที่ที่เลี้ยงดูลิงโดยเฉพาะ
ซึ่งกำลังเตรียมการที่จะหาแหล่งงบประมาณในการที่จะสร้างกรงลิง ซึ่งสามารถจุลิงได้อีกเป็นพันตัวเนี่ย มันจะทำให้ปัญหาที่ลพบุรีจบไปเลย
กรมอุทยานแห่งชาติระบุว่าแม้จะเริ่มจับลิงแล้ว แต่ลิงบางตัวก็ยังถูกปล่อยให้เดินอย่างอิสระบนท้องถนน เพราะนิสัยของลิง ส่วนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวก็ต้องปรับตัวด้วย
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ